จากจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่กลายเป็นนักโทษหนีตายในชั่วพริบตานะครับทุกคนเคยฝันอะไรที่มันสมจริงมากๆจนน่าตกใจกันไหมครับเมื่อคืนวานนี้เองผมฝันว่าผมเนี่ยได้เป็นถึงองค์จักรพรรดิของแผ่นดินจีนนะครับนั่งอยู่บนบัลลังก์สูงสุดนะครับทุกสายตาเนี่ยจับจ้องมาที่ผมขุนนางนับร้อยนับพันเนี่ยหมอบคลานอยู่เบื้องล่างผมบอกเลยว่าความรู้สึกตอนนั้นมันคืออำนาจครับคือความยิ่งใหญ่แบบสุดๆแต่ใครจะไปคิดล่ะครับว่าผมได้นั่งบัลลังก์นั้นแค่วันเดียวนะครับแค่วันเดียวก็เกิดเรื่องขึ้นนะครับยังไม่ทันที่ผมจะได้ซึมซับความรู้สึกนั้นนานประตูท้องพระโรงนะครับก็ถูกพังเข้ามาพร้อมกับปรากฏร่างของแม่ทัพคนสนิทที่ผมไว้ใจมากที่สุดนะครับเขานำทหารเข้ามานะพร้อมอาวุธครบมือสายตาของเขาเนี่ยบอกได้ชัดเจนเลยครับไม่มีแล้วซึ่งความภักดีและก่อนที่ผมจะได้พูดอะไรออกไปนะครับธนูดอกหนึ่งก็ได้วิ่งเข้ามานะครับ ปักเข้าที่ท้องของผมแบบจังๆนะครับความเจ็บปวดในตอนนั้นมันวิ่งไปทั่วร่างกายแล้วมันเจ็บซะจนผมร้องลั่นออกมาในความฝันนะครับโลกทั้งใบเนี่ยเหมือนจะดับวูบลงไปตรงหน้านะครับแต่โชคยังดีหรือว่าโชคร้ายก็ไม่รู้นะครับในขณะที่สติของผมนั้นเลือนลางลงไปทุกทีขุนนางผู้ภักดีกับขันทีคนสนิทนะครับก็เข้ามาพยุงร่างของผมไว้นะแล้วก็หนีกันไปทางประตูด้านหลังบัลลังก์นะครับจากจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่กลายเป็นนักโทษหนีตายในชั่วพริบตานะครับและตลอดทางก็ต้องซ่อนตัวตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นในกองฟางในตรอกหรือว่าในกระท่อมร้างสติของผมก็ใกล้ดับลงไปทุกทีนะครับจำได้ว่ามีจังหวะหนึ่งนะครับที่ทหารม้าเนี่ยเดินผ่านไปแค่เอื้อมมือเดียวนะครับผมนี่กลั้นหายใจกันแบบ แทบจะสิ้นใจกันเลยทีเดียวในขณะที่ผมคิดว่าตัวเองไม่รอดแน่แล้วนะครับผมก็ดันสะดุ้งตื่นขึ้นมาบนเตียงนะครับพร้อมกับเหงื่อที่ท่วมตัวแล้วก็หัวใจเนี่ยเต้นอย่างกับไปวิ่งมาราธอนมาผมบอกเลยนะครับว่ามันเป็นฝันที่สุดยอดมากๆครับทั้งเหนื่อยแล้วก็ทั้งเจ็บเลยครับแล้วเพื่อนๆล่ะครับเคยฝันอะไรที่มันมันๆแล้วก็ระทึกขวัญแบบนี้บ้างไหมครับเล่าให้ฟังได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนบาย